แผนธุรกิจ Rich หนึ่ง สอง เก้า ครับ เป็นแผนในระบบ Binary หนึ่งแตกสอง สามารถสร้างรายได้ด้วยกันทั้งหมด สี่ ช่องทาง หนึ่ง เริ่มตั้งแต่ค่าแนะนำสินค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี ครับ สอง ค่าบริหารทีมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ครับ สาม โบนัสพิเศษ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท และ สี่ นะครับ Auto Ship ครับ ตำแหน่งทางธุรกิจเป็นตัวกำหนดที่มาของรายได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งแรกคือ พี หนึ่ง ซื้อสินค้าครบ หนึ่งร้อย คะแนนก็จะสามารถสร้างรายได้วันละ ห้าร้อย บาทครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตำแหน่งต่อมาคือ พี สอง ครับ ซื้อสินค้าหรือสะสมครบ หกร้อย คะแนนนะครับ ก็จะสามารถสร้างรายได้วันละ สามพัน เดือนละ เก้าหมื่น บาท และตำแหน่ง พี สาม ครับ สะสมครบ หนึ่งพันสองร้อย คะแนน สามารถสร้างรายได้วันละ หกพัน บาท เดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ และตำแหน่งต่อมา พี สี่ ครับ สะสมครบ สี่พันห้าร้อย คะแนน ก็จะสามารถสร้างรายได้วันละ หนึ่งหมื่น บาท เดือนละ สามแสน ตำแหน่ง พี ห้า ซื้อสินค้าหรือสะสมครบ เก้าพัน คะแนนนะครับ ก็จะสามารถสร้างรายได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ โบนัสข้อแรกก็คือรายได้จากค่าแนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นั่นเองครับ เริ่มจากแผน Binary เราสามารถที่จะแนะนำสมาชิกซ้ายขวา แล้วก็แนะนำต่อๆกันลงไปเป็นแผน Binary แบบที่เห็นนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆชั้นเลย นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นคนแนะนำ เช่นเราแนะนำมาสมาชิกมาอยู่ฝั่งขวาพัน พี วี ก็จะได้รับค่าแนะนำ ห้าร้อย บาท ฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันครับ ถ้าเราแนะนำมา หนึ่ง คน ซื้อสินค้า ร้อย พี วี ก็จะได้แนะนำ ห้าสิบ ฝั่งขวา แนะนำมา ห้าร้อย ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ บาท ฝั่งซ้ายเหมือนกันครับ เราลงไปที่ฝั่งซ้าย แนะนำมา หนึ่งพันสองร้อย พี วี ก็จะได้ค่าแนะนำ หกร้อย บาท และฝั่งขวา ถ้าแนะนำมาถึง สี่พันห้าร้อย คะแนนนะครับ ก็จะได้รับค่าแนะนำ สองพันสองร้อยห้าสิบ และฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันครับ แนะนำมาถึง เก้าพัน พี วี ก็จะได้รับค่าแนะนำ สี่พันห้าร้อย ถ้าเราเป็นคนแนะนำเราก็จะได้รับคอมมิชชั่นนะครับ หรือโบนัสตามนั้น สีแดงคือที่เราไม่ได้แนะนำครับ แต่ว่าก็จะได้คะแนนมาครับ โบนัสข้อที่สองนะครับ เป็นค่าบริหารทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนข้างอ่อน ในการทำธุรกิจในระบบ Binary นะครับ การขยายองค์กรทั้งซ้ายทั้งขวานั้นก็จะเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติ นั่นหมายความว่าในหนึ่งวันจะรวบรวมคะแนนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานำมาคำนวณเป็นค่าบริหารทีมให้กับเรานะครับ โดยจะนำคะแนนข้างอ่อนเป็นเกณฑ์จ่ายให้กับเรานะครับ ตามตำแหน่งทางการลงทุนตั้งแต่ พี หนึ่ง ถึง พี ห้า ครับ เริ่มตั้งแต่ตำแหน่ง พี หนึ่ง นะครับ เอาคะแนนข้างอ่อนเป็นเกณฑ์นะครับ จะสามารถสร้างรายได้วันละ ห้าร้อย นั่นหมายความว่าจะต้องมีคะแนนข้างอ่อน หนึ่งพัน คะแนน ข้างแข็งก็ต้องมากกว่า หนึ่งพัน นะครับ เราก็จะสามารถสร้างรายได้แบบนี้ทุกวันวันละ ห้าร้อย บาท ถ้ามาทุกวันก็วันเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ ตำแหน่ง พี สอง เช่นเดียวกันครับ สามารถสร้างรายได้วันละ สามพัน บาทต่อวัน นั่นหมายความว่าจะมีคะแนนฝั่งอ่อนเนี่ยไม่เกินวันละ หกพัน คะแนนครับ ฝั่งแข็งก็ต้องมากกว่า เดือนหนึ่งก็ เก้าหมื่น บาทต่อเดือนครับแล้วก็ตำแหน่ง พี สาม สามารถสร้างรายได้วันละไม่เกิน หกพัน บาท นั่นหมายความว่าจะมีคะแนนฝั่งอ่อนวันละไม่เกิน หมื่นสองพัน คะแนนครับ แล้วก็มีรายได้แบบนี้ถ้าเกิดทุกวันนะครับ เดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาททุกเดือน แล้วก็ตำแหน่ง พี สี่ ครับ สามารถสร้างรายได้วันละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะหมายความว่าจะมีคะแนนฝั่งอ่อนไม่เกินวันละ สองหมื่น คะแนนครับ เดือนหนึ่งก็ สามแสน บาทต่อเดือน ตำแหน่ง พี ห้า ไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ สามหมื่น คะแนนต่อวัน เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ โบนัสข้อที่สามครับ เป็นโบนัสเพิ่มพิเศษ จ่ายให้เราตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท ในแผน Binary นะครับ หรือในผัง Binary นั้นก็เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ มีซ้ายมีขวาจะนับจากรายได้ ในแต่ละรหัสถ้ามีรายได้ครบ ห้าหมื่น เราก็จะได้รับเงินเพิ่มของเราเลยนะครับ อีก สองพัน ถ้าเรามีรายได้ หนึ่งแสน บาทก็จะได้รับเพิ่มอีก ห้าพัน บาท และถ้ามีรายได้ สองแสน บาทก็จะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ถ้ามีรายได้ สี่แสน บาทก็จะได้รับเพิ่มอีก สองหมื่น บาท จ่ายเป็นเงินสดให้กับเราทุกๆเดือนเลยนะครับ โดยจ่ายวันที่สิบ ของเดือนถัดไปครับ รายได้ทางที่สี่ครับโบนัสจากการซื้อซ้ำหรือ Auto Ship ทุกรหัสนะครับที่มีรายได้ก็จะถูกสะสม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถนำไปแลกซื้อสินค้าได้ เริ่มต้นตั้งแต่ถ้ามีรายได้เกิน สองพัน บาท จะหักไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งครบ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ถ้ามีรายได้ครบเงื่อนไขคือ หกพัน บาท ก็จะหักอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนกระทั่งครบ หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาท ถ้าเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งคือครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็จะหักอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนครบ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ทุก หนึ่งพันห้าสิบ บาท ก็จะมีคะแนนให้ สามร้อย คะแนน หรือถ้าไม่ถึงก็หักตามจริง และสามารถนำมาคำนวณคอมมิชชั่นใหม่ครับผม